นายสุนันท์ มิทลาเกษตรกรบ้านโนนตูม ตำบลหนองตอกแป้น อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์กำลังนำผู้สื่อข่าวเดินเยี่ยมชมสวนเกษตรของตนที่เป็นพื้นที่โคก ซึ่งตนนั้นได้ปลูกไม้ป่าและพืชสมุนไพรเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะสมุนไพรถือเป็นพืชที่ทำรายได้หลักให้กับครอบครัว เนื่องจากทำการปลูกแบบอินทรีย์ปลอดสารเคมี และเก็บผลผลิตเป็นวัตถุดิบขายส่ง เพื่อที่จะผลิตเป็นยาสมุนไพรให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี โดยนายสุนันท์ มิทลาได้กล่าวว่า ตนได้เข้าร่วมเป็นเครือข่ายของสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนภาคอีสาน ได้มีโอกาสศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการเกษตร และนำมาปรับใช้ในพื้นที่การเกษตรของตน ซึ่งมีอยู่จำนวน 30 ไร่ โดยทำเกษตรผสมผสานปลูกป่า ปลูกพืชสมุนไพรมาหลายปีแล้ว ส่วนพืชสมุนไพรได้ทำในเชิงธุรกิจอย่างจริงจังมาได้ประมาณ 4 ปี โดยการผลิตวัตถุดิบส่งขายที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี โดยนำสมุนไพรที่ปลูกส่วนที่มีสรรพคุณเป็นยาเช่น ใบเปลือกผลของพืชสมุนไพรมาอบแห้งในตู้อบที่ควบคุมอุณหภูมิตามที่กำหนด จากนั้นจึงรวบรวมวัตถุดิบส่งให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซึ่งสามารถสร้างรายได้อย่างงามให้กับตนเองและครอบครัว และนอกจากจะมีรายได้จากการขายผลผลิตจากพืชสมุนไพรแล้ว ตนยังมีรายได้จากการขายต้นกล้าสมุนไพรที่เพาะพันธุ์เองอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีอาหารและรายได้จากผลผลิตตามฤดูกาลในการปลูกป่าเช่น เก็บเห็ดมารับประทานและนำไปขายในช่วงฤดูฝนครับ
ครับครับปลูกอีหยังนะครับพ่อ
พวกขมิ้นชัน
ครับ
มะระขี้นก
ฮะ
ลูกยอแล้วก็กระดูกไก่ดำ
ครับ ครับ
ครับพวกนี้มะแว้ง
ครับ เห็นว่าเฮ็ดเป็นระบบอินทรีย์บ่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ครับครับเห็นว่ามีการตรวจการรับรองนี่เขาว่าไอ้ผ่านแล้วต้นมาฮะ
ผ่านแล้วครับ เพราะว่าระยะปรับเปลี่ยนนี่คือ 3 ปี
อ๋อ
ตอนนี้ครบแล้วแล้วก็มีการตรวจประเมินอยู่ทุกปี
อืมครับครับไอ้แล้วเห็นว่าเขามีกระบวนการผลิตที่เอาไปผลิตยาได้เลยเนี่ยฮะของเป็นยาสมุนไพรนี่มีกระบวนการแบบใดจังไดนะครับพ่อครับ เขาไปเก็บ
อันนี้ปลูกระบบอินทรีย์ครับปลูกระบบอินทรีย์ซึ่งเฮาก็มีตลาดรองรับก็คืออภัยภูเบศร
อืม
เฮาสิมาแปรรูปเป็นวัตถุดิบ
ครับ
นะครับเราเฮาบ่ได้แปรรูปเป็นสมุนไพรเป็นยาไปใช้ได้เลย เพราะว่า กระบวนการทางกฎหมายมันยากนะครับ
เขาก็เลยเอาวัตถุดิบส่งพุ่น
เอาวัตถุดิบส่งอภัยภูเบศรแล้ว
อืมครับ
ครับส่วนมากก็สิผลิตวัตถุดิบ
ครับผลิตนี่เฮ็ดจังไดครับ มาเอาใบต่างๆมาไหม
กระบวนการปลูกนะครับปลูกด้วยระบบอินทรีย์ซึ่ง
ครับ ครับ
สิบ่ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สิ เอามาอบครับ
ครับ
อบ พืชบางชนิดก็สามารถตากแดดได้ ตากแห้ง
ครับ
อบแห้งนะครับ
ครับ
บางชนิดก็ใช้ใบ
ครับ
บางชนิดก็ใช้ผล
ครับ
อันนี้คือเราต้องอบให้แห้งแล้วก็เพื่อการรักษาคุณภาพนี่มันสิได้ดน
ครับ เอายก ครับ ยกตัวอย่างให้พ่อ เอาทีละอย่าง อันนี้อิหยังครับ ใบหยังนี่ เนี่ยครับ
อันนี้กระดูกไก่ดำครับนี่
กระดูกไก่ดำ
ครับ
ครับ
เอาใบมาอบแห้งนะครับ แล้วก็ซึ่งก็สิสามารถปนลำต้นได้ประมาณ 30%
ปลูกโดนปานใดจั่งเอาใบมันได้ครับ
ปกติ 3 เดือนก็สามารถเก็บใบได้แล้ว
อ๋อ 3 เดือนเก็บใบได้
ครับ แล้วก็เป็นพืช แต่ก่อนสิเป็นไม้ประดับนะครับเป็นไม้ประดับ
ครับ
เป็นไม้พุ่มสวยงาม แต่ว่ามีอายุยืน บ่ตายง่าย บ่แม่นพืชล้มลุก แล้วก็
อ๋อ
วิธีการคือเก็บใบนะครับเก็บใบมาอบ
ครับ
ถ้าบ่อบก็คือเอาไปตากแดด
ครับ
ให้มันแห้ง แห้งแล้วก็มาใส่ถุงไว้เพื่อบ่ให้ความชื้นเข้า
ครับ
นะครับ
เสร็จแล้วก็เอาไปส่งอภัยภูเบศร
ครับ
ครับ อันนี้ละครับเนี่ย
อันนี้มะระขี้นกครับ
อันนี้เป็นเปลือกหรือหน่วยหยังเนี่ย
ตัวนี้นี่ ต้องเอาหน่วยมาผ่าแล้วก็คว้านในข้างในมันออก
ครับ
เหลือเปลือกแล้วก็นำไปอบ
เอาในมันออกอ๋อ
ครับ
เอาแต่เปลือก
คว้านเอาในออก
ครับ
นะครับ อบแล้วก็มาบรรจุไว้
คือต้องเอาเป็นหน่วยที่มันหน่วยใหญ่เต็มที่บ่ครับ หรือจั่งใดครับ
หน่วยประมาณบ่แก่เกินไป
อ๋อ บ่แก่เกินไป
ครับ เพราะว่ามะระขี้นกถ้าแก่เกินไปเนี่ย พวกเม็ดมันข้างในมันสิเป็นสีแดง
อ๋อ
อันนั้นคือแก่เกินไป
ครับ
เฮาสิเก็บหน่วยพอดี ถ้าอ่อนเกินไปก็บ่ดี เพราะว่า
ครับ
น้ำหนักมันบ่ได้
อ๋อ
น้ำหนักบ่ได้กับแทนที่
ครับ
ก็คือหน่วยประมาณกลาง
ครับ
ถ้าปลูกแล้วเฮาสิสังเกตเห็นว่าสีมันสิเปลี่ยน รุ่นกลางๆถ้ามันอ่อนหลายมันก็เขียวแต่ว่ามารุ่น
ครับ อ๋อ
มันพอเอานี่สีมันก็สิค่อยจางออก
ครับ
แล้วก็ถ้ามันแก่อีหลีมันก็สิเหลืองคือสุกอะ
ครับ
เบิ่งง่ายครับ เบิ่งง่าย
ครับ
บ่แม่นแนวสังเกตเนี่ย
แม่น เอาห้อยมาหลายปี เอาอันนี้ยังครับ
อันนี้คือลูกยอครับ
ลูกยอ
ครับ บักยอ
บักยอ บักยอ เอา
ครับ อันนี้ก็เอาหน่วยประมาณกลางๆนะครับบ่อ่อนเกินไป
ครับ
บ่แก่เกินไป
อันนี้อิหยังมันนี่ฮะ
อันนี้คือหน่วยคือผลมันทั้งเบิด
หน่วยมันทั้งหมดเลย บ่ได้แกะหยังออกเลย
บ่ได้แกะครับ คือเฮามาหั่น หั่นเบิดทั้งหมากทั้งผลมันล่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็เอาเข้าห้องอบ
ห้องอบเลย เข้าตู้อบ
ครับ
อ๋อ แล้วก็ได้จั่งซี้
ได้จั่งซี้ ครับ
ครับ โอ้ หลายอย่าง หลายอย่าง เป็นจั่งใดฮะ เฮ็ดไอ้พืช ไอ้เรื่องของสมุนไพรนี่ฮะ เรื่องของรายลงรายได้นะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ด เฮามีเฮ็ดสัญญากับอภัยภูเบศรนำนี่ครับ
เรื่องรายได้ เรื่องราคาก็ถือว่าราคาดีนะครับ ราคาดีแล้วก็ส่วนหนึ่งนี่ เวลาเฮาจัดการในแปลง ความเสียหายมันสิน้อย น้อย มันสิต่างจากพวกพืชผักบางชนิดที่เฮาปลูกแล้วเฮาเน้นเอาไปขายนำตลาดนำนี่ เพราะว่าตัวนั้นถ้าขายบ่เบิดก็คือเสียไป
ครับ
ถ้าบ่เสียคือแปรรูปแนวใหม่
ครับ
อันนั้นคือผักทั่วไปเนาะ แล้วก็อายุมัน ผักนี่อายุมันสิสั้น
ครับ
แล้วก็ต้องเฮ็ดดู
อือฮึ
ที่สำคัญเนี่ย ถ้าเฮ็ดดูนี่ มันบ่ใคร่เหมาะกับผู้มีอายุสูงปานใด
อ๋อ ครับ
แต่ว่าสมุนไพรเนี่ย หนึ่งราคาดีนะครับ
ครับ
ราคาดีแล้วก็สามารถจัดการในแปลงได้
ครับ
บ่ได้มีความเสียหาย เพราะว่าเฮามาอบ มาตากแห้งแล้วก็เก็บไว้ได้เป็นปี นะครับ เวลาได้หลายลิตรก็
ครับ
ไปส่ง
ที่สำคัญเฮาเฮ็ดคุณภาพนี่ก็มีตลาดรองรับที่ชัดเจน
ครับ